โครงการปรับปรุงขยายท่าอากาศยานบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
ที่มาตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมออกตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษา คุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติสิ่งส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้กำหนดให้โครงการระบบขนส่งทางอากาศเฉพาะการก่อสร้าง หรือขยายสนามบินที่มีความยาวของทางวิ่งตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปแต่ไม่ถึง สามพัน เมตร วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำเสนอรายละเอียดการรวบรวมข้อมูลรายละเอียดโครงการ สอง เพื่อนำเสนอผลการทบทวนข้อมูลสภาพทรัพยากรสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน สาม เพื่อนำเสนอผลการทบทวนรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแวดล้อม และรายงานการศึกษาในระยะที่ผ่านมา สี่ เพื่อนำเสนอผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ห้า เพื่อเสนอผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในช่วงที่ผ่านมา หก เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานข้อเสนอแนะ และแผนการทำงานในระยะต่อไป ที่ตั้งท่าอากาศยานบุรีรัมย์หรือสนามบินบุรีรัมย์ บี เอฟ วี ตั้งอยู่บนเส้นละติจูดที่ สิบห้า องศา สิบสาม ลิบดา สามสิบหก ฟิลิปดาเหนือ เส้นลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสาม องศา สิบห้า ลิบดา ศูนย์สี่ ฟิลิปดา ตะวันออกตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโคกโจด ตำบลร่อนทอง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากอำเภอเมืองสตึกประมาณ สิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มีขนาดพื้นที่ สองพันห้าร้อยสิบสอง ไร่ ประเด็นศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องตื้นด้านกายภาพ หนึ่ง ภูมิอากาศ และอุตุนิยมวิทยา สอง คุณภาพน้ำผิวดินด้านชีวภาพ หนึ่ง ทรัพยากรป่าไม้ สอง ทรัพยากรสัตว์ด้านคุณค่าใช้ประโยชน์ของมนุษย์ หนึ่ง การใช้ที่ดิน สอง การคมนาคมขนส่งด้านคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต หนึ่ง สภาพเศรษฐกิจสังคมและองค์กร
ทรัพยากรทางกายภาพ ผลกระทบภูมิอากาศและอุตุนิยมวิทยา ได้มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศบริเวณโดยรอบพื้นที่โครงการจำนวน สอง สถานี โดยตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองรวม ที เอส พี เฉลี่ยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าความเข้มข้นสูงสุดในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงของก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ โน สอง และค่าความเข้มข้นสูงสุดในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ พบว่าทั้งสองสถานีมีค่าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ดัชนีตัวชี้วัดประกอบด้วย ฝุ่นละอองรวม ที เอส พี ฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอน พี เอ็ม สิบ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ โน สอง ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ ปริมาณไฮโดรคาร์บอนทั้งหมด ที เอช ซี และทิศทางและความเร็วลม คุณภาพน้ำผิวดิน ระบบบำบัดน้ำเสียสามารถรองรับน้ำเสียได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ วัน ซึ่งระบบบำบัดน้ำเสียไม่สามารถรองรับน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น ดัชนีตัวชี้วัดอุณหภูมิ ความเป็นกรดเป็นด่าง พี เอช ออกซิเจนละลายน้ำ ดี โอ บี โอ ดี บี โอ ดี ปริมาณตะกอนแขวนลอย เอส เอส ปริมาณของแข็งละลาย ที ดี เอส น้ำมันและไขมัน Oil and Grease ทรัพยากรทางชีวภาพ ผลกระทบทรัพยากรป่าไม้ ลักษณะทางนิเวศวิทยาและความหลากหลายของชนิดพันธุ์ไม้ โดยส่วนใหญ่พื้นที่ของโครงการยังคงสภาพเป็นพื้นที่ป่าไม้เกือบทั้งหมด โดยพื้นที่จะถูกเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ป่าไม้เป็นพื้นที่ก่อสร้างของโครงการ ดัชนีตัวชี้วัดดำเนินการติดตามตรวจสอบทรัพยากรป่าไม้ต่อนิเวศวิทยาบนบก โดยมีดัชนีตรวจวัดตามที่กำหนดไว้ในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทรัพยากรสัตว์ป่าพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของพื้นที่ พื้นที่แหล่งชุมชน และพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวของหย่อมป่าที่หลงเหลืออยู่ จึงทำให้มีสัตว์ป่าที่พบเป็นชนิดที่หากินในพื้นที่เปิดโล่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัตว์ป่าในกลุ่มนก และสัตว์ป่าที่อาศัยและหากินในพื้นที่เปิดโล่ง เคลื่อนย้ายไปมาระหว่างพื้นที่เปิดโล่ง พื้นที่แหล่งชุมชน และพื้นที่สีเขียว ดัชนีตัวชี้วัดความชุกชุมสัมพัทธ์ของสัตว์ป่า สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเท่ากับ แปด สัตว์เลื้อยคลานเท่ากับ หก นกเท่ากับ ห้าสิบสาม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่ากับ ห้า ทรัพยากรทางคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ ผลกระทบการใช้ที่ดิน ระยะก่อสร้าง ระยะที่ หนึ่ง และระยะที่ สอง ไม่มีผลกระทบด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน ระยะที่ สาม การปรับปรุงทางวิ่งของท่าอากาศยานบุรีรัมย์ ต้องมีการจัดหาที่ดินบริเวณหัวทางวิ่ง ยี่สิบสอง เพิ่มเติม ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ดังนั้นพื้นที่ของท่าอากาศยานจะมีการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่เดิม สองพันห้าร้อยสิบสอง ไร่ เป็น สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ไร่ โดยพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ดังกล่าว ปัจจุบันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและบ้านเรือนของประชาชน ดัชนีตัวชี้วัดการใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณโครงการส่วนใหญ่พื้นที่เกษตรกรรมร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า รองลงมาคือพื้นที่ชุมชนและสิ่งปลูกสร้างร้อยละ เก้าจุดสามเก้า ผลกระทบการคมนาคมขนส่ง ผู้โดยสารจะเดินทางได้สะดวกรวดเร็ว โดยไม่มีผลกระทบจากรถคันอื่นผลกระทบระยะก่อสร้างการอยู่ในระดับต่ำ ดัชนีตัวชี้วัดจะพบว่ามีปริมาณจราจรเฉลี่ยรวม หนึ่งพันแปดสิบสาม คัน พี ซี ยู ชั่วโมง ทรัพยากรทางคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต ผลกระทบสภาพเศรษฐกิจสังคมและองค์กร ได้รับผลกระทบทางลบจากฝุ่นละออง เสียงดังรบกวนที่เกิดจากการก่อสร้างและการขนส่งวัสดุดีไว้ ดัชนีตัวชี้วัดประสบปัญหาด้านประกอบอาชีพ เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงราคาผลผลิตตกต่ำภัยแล้งโดยครัวเรือนร้อยละ สิบจุดสาม การบูรณาการผลกระทบระหว่างก่อสร้าง การขนส่งก่อให้เกิดฝุ่นละอองความปลอดภัยต่ออุบัติเหตุ การก่อสร้างก่อให้เกิดเสียงและแรงสั่นสะเทือน ส่งผลกระทบต่อชุมชนและพื้นที่รอบข้าง แรงงานก่อให้เกิดน้ำเสียการจ้างงานในท้องถิ่นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ การบูรณาการผลกระทบระหว่างเปิดการก่อสร้าง การจ้างงานในท้องถิ่นก่อให้เกิดการหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ในชุมชน ผู้พักอาศัยและแรงงานก่อให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น ความต้องการสาธารณูปโภคก่อให้เกิดน้ำเสียต่อขยะเพิ่มขึ้น ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการด้านที่พักอาศัยและชุมชน ระยะก่อสร้าง ฝุ่นละอองเสียงสั่นสะเทือน ระยะดำเนินการ น้ำเสียขยะคนงาน ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการด้านที่พักอาศัยและชุมชนระยะก่อสร้าง หนึ่ง ฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ หนึ่งจุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด จากกิจกรรมการก่อสร้างต่างๆ งานรื้อถอน งานปรับพื้นที่ดิน ฝุ่นละอองจากกิจกรรมรื้อถอน มวลสารทางอากาศจากเครื่องจักรกล มวลสารทางอากาศจากรถบรรทุก ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการด้านที่พักอาศัยและชุมชน ระยะก่อสร้าง หนึ่ง ฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ หนึ่งจุดสอง หลักการประเมิน ฝุ่นละอองจากกิจกรรมรื้อถอน มวลสารทางอากาศจากเครื่องจักรกล มวลสารทางอากาศจากรถบรรทุก ระยะก่อสร้าง หนึ่ง ฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ หนึ่งจุดสอง หลักการประเมิน ผลการตรวจวัดของฝุ่นละอองมลพิษทางอากาศโครงการได้ดังตารางต่อไปนี้ ระยะก่อสร้าง หนึ่ง ฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศ หนึ่งจุดสาม กำหนดมาตรการ หนึ่ง ใช้ผ้าใบปิดคลุมกระบะบรรทุกอย่างมิดชิด สอง กำหนดความเร็วของรถบรรทุกที่ใช้เสน่ห์ทางออกไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขับรถตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดเมื่ออยู่บนถนนสาธารณะ สาม ล้างหรือทำความสะอาดล้อรถบรรทุกที่อยู่ภายในพื้นที่ก่อสร้างให้สะอาดก่อนออกจากพื้นที่โครงการ สี่ เก็บกวาดและทำความสะอาดพื้นที่บริเวณก่อสร้างทุกวัน ห้า ให้ตรวจสอบและดูแลรักษาเครื่องจักรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดมลพิษทางอากาศ ระยะก่อสร้าง สอง เสียง สองจุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด จากกิจกรรมการก่อสร้างต่างๆ งานรื้อถอน งานปรับพื้นที่ดิน ระยะก่อสร้าง สอง เสียง สองจุดสอง หลักการประเมิน อาคารที่พักผู้โดยสารหลังเดิม มีค่าระดับเสียงเฉลี่ยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดสามสาม ดี บี เอ ค่าระดับเสียงกลางวันกลางคืน แอล ดี เอ็น คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ดี บี เอ และมีค่าระดับเสียงสูงสุด L Max คิดเป็นสูงสุดเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ดี บี เอ โดยมีค่า แลก ยี่สิบสี่ เอช อาร์ และ L Max เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกำหนด มีค่าระดับเสียงเฉลี่ยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ดี บี เอ ระดับเสียงกลางวันกลางคืน แอล ดี เอ็น คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ดี บี เอ และมีค่าระดับเสียงสูงสุด L Max คิดเป็นสูงสุดเท่ากับ แปดสิบแปดจุดแปด ดี บี เอ โดยมีค่า แลก ยี่สิบสี่ เอช อาร์ และ L Max เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกำหนด มีค่าระดับเสียงเฉลี่ยในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบ สามจุดสองสอง ดี บี เอ ค่าระดับเสียงกลางวันกลางคืน แอล ดี เอ็น คิดเป็นค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดหกห้า ดี บี เอ และมีค่าระดับเสียงสูงสุด L-Max คิดเป็นค่าสูงสุดเท่ากับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ดี บี เอ โดยมีค่า แลก ยี่สิบสี่ เอช อาร์ และ L-Max เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานกำหนด ระยะก่อสร้าง สอง เสียง สองจุดสอง หลักการประเมิน ผลการตรวจวัดเสียงของโครงการดังตารางต่อไปนี้ ระยะก่อสร้าง สอง เสียง สองจุดสาม กำหนดมาตรการ หนึ่ง กำหนดความเร็วรถบรรทุกที่วิ่งภายในพื้นที่ก่อสร้างไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตร เซนติเมตร สอง ขับรถตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดเมื่ออยู่บนถนนสาธารณะ สาม บรรทุกน้ำหนักไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด สี่ ห้ามพนักงานขับรถบรรทุกหรือยานพาหนะใช้สัญญาณเสียงโดยไม่จำเป็น ห้า จัดวางเครื่องจักรต่อดีไว้ที่มีเสียงให้ห่างจากแหล่งรับผลกระทบด้านเสียง หก กิจกรรมการตอกต่อกระแทกให้ดำเนินงานในช่วง แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา เจ็ด หากมีการร้องเรียนเรื่องผลกระทบด้านเสียงและความสั่นสะเทือนให้ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนให้แล้วเสร็จ ก่อนดำเนินการก่อสร้างต่อไป
ระยะก่อสร้าง สาม ความสั่นสะเทือน สามจุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด
ระยะก่อสร้าง สาม ความสั่นสะเทือน สามจุดสอง หลักการประเมิน ผลการตรวจวัดความสั่นสะเทือนของโครงการแสดงดังตาราง ระยะก่อสร้าง สาม ความสั่นสะเทือน สามจุดสอง หลักการประเมิน หนึ่ง บริเวณอาคารที่พักผู้โดยสารหลังเดิม พบว่ามีค่าความเร็วอนุภาคสูงสุดเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า มิลลิเมตรต่อวินาที และมีความถี่เท่ากับ ห้าจุดแปด เฮิรตซ์ สอง โรงเรียนบ้านโคกสุพรรณ พบว่ามีค่าความเร็วอนุภาคสูงสุดเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตรต่อวินาที และมีความถี่มากกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ สาม ชุมชนบ้านหนองไผ่ พบว่ามีค่าความเร็วอนุภาคสูงสุดเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองสาม มิลลิเมตรต่อวินาที และมีความถี่เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เฮิรตซ์ ระยะก่อสร้าง สาม ความสั่นสะเทือน สามจุดสาม กำหนดมาตรการ หนึ่ง กำหนดความเร็วรถบรรทุกที่วิ่งภายในพื้นที่ก่อสร้างไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตร เซนติเมตร และขับรถตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดเมื่ออยู่บนถนนสาธารณะ สอง รถขนส่งวัสดุก่อสร้างจะต้องบรรทุกน้ำหนักไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด สาม ห้ามพนักงานขับรถบรรทุกหรือยานพาหนะใช้สัญญาณเสียงโดยไม่จำเป็น สี่ จัดวางเครื่องจักรดีไวซ์ที่มีเสียงให้ห่างจากแหล่งรับผลกระทบด้านเสียง เช่น บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ใกล้กับพื้นที่การก่อสร้าง ห้า การตอกต่อกระแทกจากกิจกรรมก่อสร้างในบริเวณจุดที่อยู่ใกล้กับบ้านเรือนราษฎร อาคาร ที่พักผู้โดยสาร และบ้านพักเจ้าหน้าที่กำหนดให้ดำเนินงานในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และช่วงระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา จะต้องไม่ดำเนินกิจกรรมใดๆ ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการที่จะทำให้เกิดเสียงดังรบกวนต่อผู้ที่อยู่อาศัยใกล้เคียง ระยะก่อสร้าง สาม ความสั่นสะเทือน สามจุดสาม กำหนดมาตรการ หก ในการก่อสร้างกำหนดให้ไม่นำแผ่นเหล็กมาวางแทนผิวถนน หากในกรณีที่จำเป็นจะต้องใช้แผ่นเหล็กที่มีความหนาเป็นพิเศษและมียางรองรับเพื่อกันเสียงดังและความสั่นสะเทือน เจ็ด การตัดเจียนวัสดุก่อสร้างต้องทำในห้องปิดทึบเพื่อลดผลกระทบด้านเสียงจากการตัดเจียน แปด บำรุงรักษาผิวจราจรในพื้นที่ก่อสร้างให้อยู่ในสภาพดี ตลอดช่วงเวลาก่อสร้างโครงการ เก้า หากมีการร้องเรียนเรื่องผลกระทบด้านเสียงและความสั่นสะเทือนจากประชาชนโดยรอบพื้นที่ โครงการให้ผู้รับเหมาแจ้งต่อท่าอากาศยานบุรีรัมย์เพื่อดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขปัญหา ข้อร้องเรียนให้แล้วเสร็จก่อนดำเนินการก่อสร้างต่อไป ระยะก่อสร้าง สี่ ความปลอดภัยและคนงานก่อสร้าง สี่จุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด จากกิจกรรมการก่อสร้างต่างๆ งานรื้อถอน งานปรับพื้นที่ดิน ระยะก่อสร้าง สี่ ความปลอดภัยและคนงานก่อสร้าง สี่จุดสอง กำหนดมาตรการ หนึ่ง จัดให้มีดีไว้ความปลอดภัยส่วนบุคคลสำหรับคนงานโดยพิจารณาตามลักษณะงาน ได้แก่หมวกนิรภัย งานผสมคอนกรีตจะต้องสวมถุงมือยางและรองเท้าหุ้มแข็ง การเชื่อมเหล็กจะต้องสวมแว่นตากันแสง เป็นต้น สอง จัดทำรั้วและติดป้ายแสดงเขตก่อสร้างในบริเวณที่ดำเนินการก่อสร้าง สาม การจัดการสภาพแวดล้อมของที่พักคนงานให้ได้มาตรฐาน และปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด สี่ จัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเพื่อกำกับดูแลความปลอดภัย ห้า จัดการอบรมและฝึกซ้อมการใช้เครื่องมือดับเพลิงขั้นต้น หก จัดให้มีหน่วยปฐมพยาบาลของโครงการพร้อมเวชภัณฑ์ที่จำเป็น ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการด้านที่พักอาศัยและชุมชน ระยะเปิดดำเนินการ ระยะเปิดดำเนินการ หนึ่ง การใช้น้ำและน้ำเสีย หนึ่งจุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด จากกิจกรรมต่างๆในระยะเปิดดำเนินการทุกกิจกรรม เช่น น้ำใช้อุปโภคบริโภค น้ำใช้รดต้นไม้ น้ำล้างห้องพักขยะ หนึ่งจุดสอง หลักการประเมิน น้ำใช้ หนึ่ง โดยปัจจุบันมีความต้องการใช้น้ำรวม สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อเดือน สอง สามารถผลิตน้ำประปาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน น้ำเสีย หนึ่ง รวม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อเดือน คำนวณจากร้อยละแปดสิบ ของปริมาณน้ำใช้เป็นน้ำเสีย ระยะเปิดดำเนินการ หนึ่ง การใช้น้ำและน้ำเสีย หนึ่งจุดสาม กำหนดมาตรการ หนึ่ง จัดให้มีห้องน้ำ ห้องส้วมในพื้นที่ก่อสร้าง พื้นที่สำนักงานชั่วคราวและที่พักคนงานอย่างเพียงพอและห่างไกลจากแหล่งน้ำสาธารณะ สามร้อย เมตร สอง จัดให้มีถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปที่รองรับน้ำเสียจากห้องส้วม น้ำทิ้งห้องอาบน้ำ ลานซักล้างห้องครัวอย่างเพียงพอ พร้อมบ่อพักน้ำทิ้งที่สามารถเก็บกักน้ำทิ้งได้หนึ่งวัน ก่อนระบายออกสู่ภายนอกต่อไป ระยะเปิดดำเนินการ สอง ขยะมูลฝอย สองจุดหนึ่ง แหล่งกำเนิด จากกิจกรรมต่างๆในระยะเปิดดำเนินการทุกกิจกรรมจากผู้พักอาศัย สองจุดสอง หลักการประเมิน อาคารที่พักผู้โดยสารและบ้านพักเจ้าหน้าที่มีปริมาณขยะสูงที่สุดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน ปริมาณขยะจากคนงานก่อสร้างเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อวัน ปริมาณขยะจากผู้มาใช้บริการท่าอากาศยานบุรีรัมย์ สามจุดแปดแปดสอง ลบ ว วัน ระยะเปิดดำเนินการ สอง ขยะมูลฝอย สองจุดสาม กำหนดมาตรการ ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ผู้รับเหมาก่อสร้างจะต้องนำออกจากพื้นที่ทั้งหมดเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ จัดให้มีถังขยะแยกประเภทขยะที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้กับขยะทั่วไป ถังขยะดังกล่าวให้วางไว้บริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ทั้งนี้ถังขยะจำเป็นต้องมีฝา